อร่อยไหมเตอร์ เตอร์อร่อยไหม อือหือ แสดงว่าอร่อยดิ มาหันมาตอบ หันหน่อยดิ โอ้โห ไม่สนใจเลย แสดงว่าอร่อยดิ เอ๋ อาหารเม็ด กับอะไรเนี่ย น่องไก่พะโล้ชนะ ฉีกๆ เอากระดูกออก อร่อยไหม เลี้ยงกันตัวอ้วนพรีแล้วเนี่ย อ้วนกว่านี้ไม่ดี กลายเป็นหมาอ้วน มากินให้หมด ไปไหนอีกอะ กินไปเล่นไปอีกอะ ไอ้ ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ มากิน กิน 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 แล้วข้าว เหมือนเด็กๆ เลยเจ้าเนี่ย ต้องคอยดู ถ้าไม่ดูไม่กิน เนี่ย เองก็มีบุญอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องหา ถึงได้เวลาก็ได้กิน แล้วต้องมานั่งคอยดูด้วย เดี๋ยวไม่กินไม่กิน ถ้าเป็นหมาข้างถนนแล้วก็ โอ้โห เองไม่ได้อย่างนี้นะ <coughs> ต้องไปแย่งกับเขา แต่ไม่มีให้กินตลอดเวลาด้วย
แม่จะมาบ่นอะไรเนี่ย จะกิน
ไปยะ ไปยะ โอ้โห ดู มากินให้หมด กินไปเล่นไปอยู่นั่นน่ะ <coughs> เนี่ยจะหมดไม่หมดก็เล่นอยู่นั่นน่ะ ไม่นั่งเฝ้าไม่ดูก็ไม่กินให้หมดซะด้วยนะ เจ้าเต๋อเอ้ย ตัวตึงประจำบ้านเลย ถาดเขาก็มี จะต้องลากออกมาข้างล่าง กินให้หมดเกลี้ยงดิ เนี่ย เด็กดีต้องกินให้หมดเกลี้ยง <coughs> ไปเล่นอีกอะ มานี่ก่อน มากินให้หมดเร็วๆ <coughs> มากินให้หมดก่อน นะ กินเสร็จไปหาที่ ไปเข้าห้องน้ำแล้วมั้ง ไปหลบๆ ไม่อึให้เห็นด้วยนะ ตั้งแต่เลี้ยงมาเจ้าเนี่ย ไปแอบตาม ไม่นั้นก็ไปที่ตาม เมื่อก่อนนั้นไม่มีรั้วข้างหลังก็ไปอึตามทุ่งหญ้านู่นเลย จะไม่มาอึตามพื้นรอบๆ บ้าน เขาเป็นข้อดีของมันอย่างหนึ่ง ดูกินเดี๋ยวเหลือนิดเหลือหน่อยวะ โอ้โห กว่าจะกินได้เนี่ย เหมือนป้อนข้าวเด็กเลย เจ้าหมาตัวนี้